อืมห้าบาทได้โคตรเยอะเลยคำโตๆครับ อืม นี่ครับพริกต้องมาครับนี่ อืม อืมสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับทุกคนผมจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจานละห้าบาทเท่านั้นนะมาทุกครั้งต้องแวะทุกครั้งนะครับนี่สัญลักษณ์เขาห้าบาท นะทุกคนร้านสวยมากเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านนะครับว่ามีอะไรกินบ้างนะหลักๆก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกห้าบาทนะทุกคนไปเดี๋ยวเข้าไปสั่งแล้วไปกินกันดีกว่ามาครับทุกคนตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเรือห้าบาทนี่ ดูสั่งไปสิบนะสิบถ้วยสิบจานเล็ก แล้วก็มีนี่เลยทุกคนทีเด็ดของเขา หมูตุ๋นครับนี่น่ากินมาก ดูหมูตุ๋นนะครับ จานนี้หกสิบบาทเท่านั้นเองนะ นี่ครับ หมูชิ้นใหญ่ๆเลยนี่แต่บอกว่าน้ำจิ้มร้านเขานะดูดิ ทีเด็ดมาก
คืออะไร
น้ำส้มดองนี่ดูพริกครับคั่วมา ดูสี อืมพริกหอมมากพริกโคตรหอมเลยดูแต่มันเป็นพริกยังไงไม่รู้เหมือนกันนะเหมือนเขาบดมาหอมมากเลยมาเรามาลองก๋วยเตี๋ยวห้าบาทครับจริงๆนี่เขาปรุงมาแล้วนะอืมใส่พริกลงไปหน่อย ใส่พริกลงไปหน่อยเพิ่มความแซ่บอันนี้จานละ ห้าบาท ถูกมาก ดูครับหมูหนึ่งชิ้นตับหนึ่งชิ้นลูกชิ้นอันหนึ่งเส้นอันนี้ห้าบาท ไปเดี๋ยวลอง
คำเดียวหมดป่ะ
ลองเส้นอะคำเดียวหมดไปครับ อืม เผ็ดจะบอกว่าน้ำเขาเข้มข้นมากเลยดูดิ เนี่ยดูน้ำดิเข้มข้นมากเลยไปครับคำโตๆสองคำหมด อืม อืม ต่อทำต้องต่อนี้นะ เทลงไปนี้เลย มาใส่ซอสของเราก็ได้ที่เราทำไว้อย่างนี้เลยลงไป
สูตรไหนเนี่ย
ฮะ
สูตรไหนเนี่ย
เอาก็ยังไงก็ต้องปรุงลงไปอยู่แล้วไง
ผสมกันอยู่แล้ว
ผสมกันอยู่แล้ว อันนี้เป็นเส้นหมี่นะครับ ดูนะหนึ่งคำจะหมดแล้วเส้นหมี่ ไป ห้าบาทคำนี้ อืม อร่อย อืม พริกเขาหอมมาก ต่อเนื่องอันนี้เส้นเล็ก มา เราบอกว่าห้าบาทมันกินมันมากเลยนะห้าบาทมันกินโคตรมันเลย นี่ครับนี่เส้นเล็กนะ หนึ่งคำแบบห้าบาท อืม
กินตาลอยเลยนะ เขาใส่ไหม เขาใส่ไหม
เขาน่าจะใส่นะ <laughs> ผมว่าผมคนเดียวน่าจะประมาณห้านะ ห้าหกชามก็น่าจะแน่นแล้วนะเพราะสามชามก็เริ่มแน่นแล้วนะปกติที่นี่เขากี่ชามกันนะสูงสุดอะ
ยี่สิบ
ยี่สิบใช่ไหม
อืม สิบชามน้ำต้องหมดด้วยนะ
น้ำทั้งหมดด้วยเหรอ
ใช่
ยี่สิบชามน้ำหมด อืมห้าบาทได้โคตรเยอะเลยคำโตๆครับ อืม ตะเกียบไม่ต้อง
อืม
อืม ถ้วยนี้ราคาหกสิบบาทเองนะทุกคนได้เยอะมากนี่ครับ กินสไตล์เราต้องงี้ลงไปงี้เลย นี่นี่ครับพริกต้องมาครับนี่ อืม อืม หมูนุ่มมาก น้ำเข้มข้นมาก อร่อยอ่ะ น้ำนี้ไม่ต้องปรุงเลยนะ เข้มข้นมาก
รสเดียวกับก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่ใช่รสเดียวกันครับเหมือนอันนี้เป็นน้ำตุ๋นดูน้ำมันเข้มข้นมากนี่ครับโอ้สั่นเลยอะ ไปครับ อืม อย่าลืมนะร้านนี้หมูตุ๋นที่เด็ดเหมือนกัน นี่ครับชิ้นใหญ่ๆลงไปงี้เลย ตามด้วยพริกครับพริก พริกเขาหอมทีเด็ดเลย ไปครับ อืม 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 คุ้มมากหกสิบบาท ก๋วยเตี๋ยวห้าบาทนะทุกคนอืม ไม่มีอะไรคุ้มแม้วันนี้แล้วครับ
กินไม่ทันอืดแล้ว
อืม หาบาทครับขออย่าปิดท้ายนะ อืม อืม ต้องบอกก่อนนะเขาปรุงให้แล้วนะครับเลือกได้นะทุกคนว่าจะเอาเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะครับแต่เขาปรุงให้นะ นี่เลยรสชาติจะเปรี้ยวๆหวานนิดๆทางเราเลย อืมก็มาลองกันได้นะครับทุกคนก๋วยเตี๋ยวเรือโกชายคลองสิบห้านครนายกนะครับอยู่ใกล้ๆกับวัดประสิทธิเวชนะครับนะมาลองกินกันได้มาทำบุญแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาท จุกมากนะครับแล้วก็อย่าลืมหมูตุ๋นเขามีสเต็กมีอะไรด้วยนะ มาตามกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะบ๊ายบาย